สวัสดีครับ ผม Piyabut โฟร์ ดี Corporation นะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการนะครับทำข้อมูลเกี่ยวกับงาน CAM นะครับ หรือว่าทำพวก Operation List นะครับผมอ่าเราสามารถอ่า export ออกไปเป็นพวก พี ดี เอฟ นะครับ เป็นข้อมูลสำหรับเจ้าหน้าที่หน้าเครื่องได้นะครับผมหรือว่าเก็บข้อมูลเองก็ได้นะครับอ่าวิธีทำนะครับผม สมมุติว่าเราทำงาน CAM เสร็จแล้วนะครับผม ให้เรามาคลิกขวานะครับที่ตัวงานตัว Machining ของเรานะครับ เสร็จแล้วเลือก Drafting นะครับ ในส่วนของ Drafting เนี่ยนะครับก็จะมี template ให้เราเลือกนะครับ เราจะมาเลือก Machining Standard Template นะครับระบบ Metric นะครับ แต่ก็มาเลือกตัว template ที่เราต้องการนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเราสามารถสมมุติผมต้องการที่จะออก template เนี่ยนะครับทั้งหมดเลยสี่อันนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องมาออกทีละตัวนะครับ สมมุติผมเลือกตัวบนสุด Milling Operation List นะครับ เสร็จแล้วผมกด Shift นะครับที่คีย์บอร์ดกด Shift อ่าแล้วก็มาเลือก Tool List อันสุดท้าย นะครับ เพื่อทำการเลือกทั้งสี่ template นี้นะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูก โปรแกรมนะครับเขาจะทำการ จัดเรียงข้อมูลให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับอ่าโดยอ้างอิงทั้งสี่ template เลย เราก็จะสามารถออก template ได้ครั้งเดียวนะครับ ทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ ข้อมูลทั้ง สี่ ชุดนี้นะครับ สามารถนำไปแจ้งหรือว่าไป setting อะไรหน้าเครื่องได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับจะให้เราทำให้เราเนี่ยทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็จะบอกเราหมดเลยนะครับว่า ใช้ tool อะไรนะครับ ขนาดเท่าไหร่ นะครับ ระยะจับหรือว่าพวก cutting condition อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะบอกหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ยังไงลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ